อันนี้เป็นทาง ที่ รถวิ่งรอบเขาได้นะครับ ทางรถยนต์ที่สามารถวิ่งรอบเขานางนมได้ เดี๋ยวจะมีทางขึ้นเดี๋ยวเราจะไปตรงทางขึ้นกัน สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเที่ยวเขานางนมกันนะครับ อันนี้เป็นทางขึ้นเขานางนม เขานางนมนะครับ อันนี้เป็นทางขึ้นครับ ก็จะมีศาลอันนี้เป็น ศาลแม่นางนม ครับ ก็เข้าไปไหว้ไปสักการะได้ พระกุมารเทเวศครับ ครับอันนี้ก็เดินขึ้นไปได้เรื่อยๆ ทางขึ้นไม่ไกลมากครับ รู้สึกว่าข้างบนจะมีจุดชมวิว แต่ว่าเคยขึ้นมา นานหลายปีแล้วไม่รู้ว่ามันจะชมวิวเห็นอยู่หรือเปล่า มันจะเป็นวิวที่สามารถ ชมเขื่อนได้นะครับ มองออกไปที่เขื่อนรัชโลทรได้ ครับ จริงๆบันไดนี่ก็ไม่ไกลมากนะครับแต่ว่า ก็เล่นเอาเหนื่อยได้เหมือนกัน ตอนนี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้ว ข้างทางก็จะประมาณนี้ มันเป็นเขาลูกเล็กๆนะครับเขาลูกไม่ใหญ่มาก อันนี้ก็ข้างทาง อนุมองลงไปข้างล่าง ที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ เก็บรูปไปก่อน ครับ ครับทางขึ้นก็ไม่ไกลครับแต่ว่า มีจุดให้นั่งพักครับ ก็ลองคิดดูว่า มันสูงไหม แต่ว่ามีจุดให้นั่งพัก ครับต้นไม้ก็ ช่วงนี้เป็นปลายหน้าหนาวแล้ว ต้นไม้ก็ยัง ไม่เขียว มันต้องรอหน้าฝนก่อน ต้นไม้ก็เยอะอยู่แต่ว่า บรรยากาศมันก็ เหมือนออกจะ แล้งๆครับดูอีกครั้งหนึ่งครับ ทางที่เราขึ้นมา ครับ อันนู้นที่เห็นไกลๆนู่นก็ เป็นเขื่อน รัชโลทรเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิวข้างบน อันนี้ก็พอมองเห็นน้ำอยู่ เริ่มมองเห็นวิวแล้วแต่ว่าต้นไม้มันจะบัง ครับ ครับก็เดินขึ้นไป อีกเรื่อยๆ ตรงนี้ เห็นน้ำในเขื่อน ไกลๆที่ขาวๆนั่นไม่ใช่ฟ้านะครับเป็นน้ำในเขื่อน โอเคขึ้นไป ได้เหงื่อเลยครับ ได้เหงื่อด้วยได้หอบด้วย แต่ใกล้จะถึงแล้ว เริ่มเห็นศาลาหรือว่า อาคารหรือว่าโบสถ์หรือว่าอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างบน หลังคาสีทองทอง เห็นไกลๆ ครับนี่ก็ขึ้นมาเกือบถึงยอดแล้ว เริ่มเห็นวิวมุมกว้าง นี่นะครับ เริ่มเห็นวิวแล้ว นี่ จะถึงแล้ว ประตูสวรรค์เขานางนมถึงแล้ว ครับอันนี้เป็นอาคารเหมือนโบสถ์ มีรอยพระพุทธบาทนะครับ ด้านใน ขึ้นมาไหว้พระได้ ครับเดี๋ยวไปดูรอบๆ เหมือนจะชมวิวได้หลายมุม ครับดูบรรยากาศรอบๆ นี่ก็เป็นตัวอาคาร ข้างบนนี้ค่อนข้างโล่ง ครับอันนี้สามารถชมวิวอ่างได้มุมกว้างมาก ครับ อันนี้คืออ่างเก็บน้ำ ที่มอง มุมมองที่เรามาอยู่บนเขาแล้วมองลงไป ครับ มุมมองกว้างมาก ครับ ครับตรงนู้นเป็น มันคืออะไรไม่รู้ มองเห็นไกลๆครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาส อาจจะขับรถไปดู ครับ ครับตรงนี้ก็เป็นขอบอ่างนะครับ ที่ชาวบ้านเขามาหาจับสัตว์น้ำ ตอนนี้ช่วงน้ำแห้ง ครับมีคนมาหาจับสัตว์น้ำเยอะแยะเลย